สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ไป ก่อนหน้านั้นเราเคยไปซื้อของนะคุยเนาะ ไปซื้อของที่ขอนแก่นนะครับเพื่อจะมาบริจาคให้กับทางด้าน ส่งเสริมสุขอนามัย นะครับหรือว่าเรากำลังจะไปมอบที่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้เราก็กำลังทำภารกิจอยู่เริ่มวันนี้นะครับเริ่มมาแล้วได้หนึ่งภารกิจแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อเช้าที่เราคลิปแรกคือเมื่อวานเมื่อตอนเช้าคือเราไปนี่ไงเราขนของขึ้นรถ
เบื้องหลังการขนของขึ้นรถเพื่อที่จะมาแจกนะครับ
แต่เมื่อกี้เราไปมอบที่ของอบต
อบตแพง
บ้านแพงของเราเรียบร้อยเครื่องทำน้ำเย็น
บ้านแพง นะครับเรียบร้อยแล้ว มีเครื่องทำน้ำเย็นแล้วก็ชุดอะไรนะ
EPE
ชุด EPE นะครับแล้วก็จะมีทางด้านอาหารแห้งคือเรื่องมาม่านะครับให้กับ พี่ๆพนักงานหรือว่าพี่ๆที่คอยประจำการแมสหนึ่งกล่องนะครับ
แล้วก็แมสหนึ่งกล่อง
โอ้นะครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเรามาถึงแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โกสุม
บอก
ใช่ครับ
เดี๋ยว โรงเรียนเพิ่นนั่น
โรงเรียนเพื่อนนี่เพื่อนมาในคู่เห็นไหม
เดี๋ยวขอถามเลย อันปุ๊ก โรงเรียนมึงติ ใช่โรงเรียนเธอหรือเปล่า
พอ
แม่อสมคะมันเขียนว่าโรงเรียนอสมค่ะ ตรงนั้นนะคะป้ายอะค่ะ
อันนี้เมียผู้ว่าด้วยนี่
เอ้า เลอ
นี่ผู้ว่า
ผู้ว่าที่ไหนผู้ว่าอะไร
ผู้ว่าอะไรเหรอ
ว่าให้เจ้าคนเนี่ย
ว่า
ว่าเดี๋ยว
ว่าให้ผู้นั้นผู้นี้
ฉันขับเข้ามามันเขียนว่าโรงเรียนอสมฉันนึกโรงเรียนเธอ
แต่ก่อนที่นี่นะคือหนูมาสอน
คุยปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวถอย
ได้มาเป็นผอ.สอนอยู่ตรงนี้
เลอ
ใช่
เป็นผอเป็นอะไรนะ
เป็นผอ.สอนผอ.ก
ผอ
ผอคืออะไร
ศน. อสน.
ผอคืออะไรอ่ะ
ผอ.ผู้อวบอัน
นี่เราขับที่โรงพยาบาลสนามใช่ไหมเราทำโรงพยาบาล
กระเป๋าทำไมไม่ถือให้
สนามบอกคนรับใช้สิ บอกคนสิ
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาโรงเรียนของแม่อสมนะครับแม่อสมนี่คือผอ.ที่นี่นะครับ
พอที่นี่
ครับผมก็เพิ่งรู้นะฮะ
อ๋อเนี่ยอ๋อมีคนถือกระเป๋าด้วย
นะครับ
เดี๋ยว
ผอ.นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
อะไรอ่ะ
ครูอาศัยโม
อ๋อนี่คนถือกระเป๋าให้เมียผู้ว่าอ๋อ
อันนี้ผู้ว่าค่ะ เพราะว่ากระเป๋านี้ปล่อยไม่ได้เลย
นะฮะอยู่ตอนนี้อยู่โกสุมนะฮะอยู่โกสุมเพื่อนกำลังเคลียร์เรื่องอนนู่นนี่นั่นกันอยู่ เดี๋ยวเรารอดูนะฮะ รอขนรออะไร
ตอนนี้ก็ มาถึง
ผู้อะไรเมียผู้ว่าใช่ไหมเนี่ย ที่บอกว่า
อันนี้ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าอ๋อแล้วคนลูกน้องที่ถือกระเป๋ามาด้วย อ๋อนี่คือกระเป๋าของ
ถือให้เมียท่านผู้ว่าค่ะ
อ๋อ
เลขา
อ๋อเลขาเหรอคะ มี อันนี้จะมาทำอะไรคะในวันนี้
คือเราจะมามอบ
เครื่องทำน้ำอุ่น
สิ่งของ
อะไรนะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
หนูว่าเขาไม่จำเป็นนะคะคือทำน้ำอุ่นอยู่นี่
จำเป็นค่ะ
จำเป็นเหรอคะ
จำเป็นมากเลยเพราะว่าคนไข้เราก็จะได้ ดื่มน้ำอุ่นกัน
อ๋อค่ะ คือกระติกน้ำร้อนง่ายๆซะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นของบริโภคอุปโภคบริโภค
อ๋อ <laughs> อย่ากลัวกันค่ะแม่อย่ากลัวกัน
อันนี้ครับคือสิ่งที่ ตอนนี้เหลือกั้น แยก
อืมกำลังเริ่มนะฮะเริ่มลง
อ้อม
ในห้องน้ำห้องอย่าง
นี่รถเรามาแล้วพี่ช้าง รถเรามาแล้ว รถเรามาแล้ว
ครับตอนนี้เตรียมแล้วครับผม เพื่อ
เราเปิดเลยไหม
ยังครับผมครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ช่องใหญ่เรากำลังทำการ
ยังใช่ไหม โอเคโอเค
เราเป็นเบื้องหลังอยู่ครับผมเพราะว่า นะครับวันนี้กำลังเป็นธุระในเรื่องของ เรื่องการบริจาคด้วย
อืมอืมอืม
ที่ ยังขาดแคลนเนาะคุยเนาะ
ใช่ตอนนี้เขาเอาเตียงมาลง30เตียงแล้วเขาก็เอามาลงเรื่อย
ครับผม ครับ นี่แน่คุยเอาเตียงมาด้วยเพราะว่าคนที่มากักตัวไม่พอไม่พอใช้กัน
ๆไม่พอที่อยู่ไม่พอกัน
ครับผมที่อยู่ไม่พอเราก็ต้องแบบว่า ฝั่งนี้ก็มีคุยฝั่งนี้ก็มี
อืม
นะครับนี่นะครับ
โอ้แล้วมาจังหวะพร้อมกันเลยนะกับเราเลยอ่ะ อืมโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเรารอเนาะเราขอ อืม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ มีน้ำใจนะครับมาสนับสนุนชาวโกสุมพิสัยด้วยกันนะครับในอำเภอก็ต้องกราบขอบคุณ
เปิดเลยจ้า มาเลยจ้า เอาวางตรงไหนอ่ะ
ซอ
ซอวางตรงไหน
ซอ เอาอะไรลงมั่งเลย
เอาลงหมดเลยเพราะว่าที่เราเอาเราแยกมาแล้วนี่เนาะ
หมดเลยนะ หมดเลยนะใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ตรงนี้บอกว่าสองที่เลยนะมาที่เดียว
เราก็ไปที่อื่นดีกว่าไหม
เอา สองที่เหรอ
ก็เอาก็ประทับบอกว่าสองที่ไง
กุดลังไงก็สองที่ก็คือโรงพยาบาล ก็อันนี้กับอันนี้แล้วที่บ้านเหลือกี่ชุด
เหลือชุดหนึ่ง ที่บ้านเหลือชุดหนึ่งก็คือพวกแล้วก็พวกอุปกรณ์แปรงฟันยาสีฟันที่บ้านด้วย
อ๋อแล้วเราต้องเหลือมาม่าเราต้องไปซื้อใหม่ อันนี้เอาลงสี่บอก
มาม่ามีหมดเลยที่บ้าน
มันต้องไปอีกสองที่ไง พี่ช้างกระติกสี่นะ
กระติกสี่
อีกอันหนึ่งพอกระติก
ต้องไปซื้อเพิ่มอ่ะ เราต้องไปกุดลัง
พอแล้วพอแล้วอันหนึ่ง
ตอนนี้จะไปกุดลังใช่ไหม
ไม่ได้ไปกุดลัง ก็ไป
ช้างช้างอันนั้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอันนั้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว น้ำ
อันนี้คืออะไรชุด PPE ป่ะ
ใช่จ้า
ไม่ชุด PPE เอาไว้นี่หมดเลย
ไว้นี่หมดเลยไม่ไปกุดลังนะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าที่นี่100 ชุดเลย
อ๋อ
น้ำมาลงหมด
นี่ ซอน้ำมาลงหมดเลยเนาะ100 แพ็คนะ
แล้วที่นี่น้ำน่าจะไม่มีอ่ะ
ใช่นะคะ
น้ำน่าจะไม่มีเดี๋ยวคงเอาน้ำมาให้เพิ่มด้วยแหละ
นะฮะ เราก็ขน โอ้ยนำทีมโดยคุณแม่อสมโรงเรียนเพลินเป็นทางไหนจ้ะ
หิวข้าว
ฮะ ตาไล่บ่ เราก็ เดี๋ยวโอ้ผู้ช่วยแม่อสมผู้ช่วยผู้ว่าใช่ไหมมีผู้ว่า นะฮะใครที่ร่วมบริจาคแล้วก็
รถมันโยกไป
มาทางบอสโจ ได้นะฮะ
ท่านผู้ว่าเมื่อยแล้ว
ท่านผู้ว่าเหนื่อยแล้วค่ะท่านผู้ว่า
ที่ใจสีหิวเขา
เบาหวานขึ้นบ่ค่ะท่านผู้ว่า
เงี้ยค่ะ
หาสอบเนี่ย หาสอบ
น้ำหมดเลยข้างบนด้วยค่ะ เหลือแต่เครื่องทำน้ำร้อนเอ้ยกระน้ำร้อนไว้ เดี๋ยวเราต้องไปกุดลังอีกที่หนึ่ง หมดเลยหมดแล้วฮะ
กาแฟค่ะ
การน้ำร้อนได้น้องไงการน้ำร้อนอยู่นู้น เรียบร้อยแล้วอันนี้จะไปกุดลังฮะจะไปกุดลัง
มาอุ้มใครล่องเนี่ย
ฮะ
มาอุ้มใครเนี่ย
อันว่างบ่ค่ะ 4-5 พันว่าง เอาลงคือกันค่ะ อันนี้กับบริการ
ขอบพระคุณทุกคนที่มาซอยเนาะค่ะเนาะ ที่มาเป็นแรงใจ
ท่านเป็นไผ่ค่ะ
ท่านผู้ว่าค่ะ
เอาในท่านผู้ว่าสิค่ะ เมียท่านผู้ว่าแปลว่าอย่าง
ว่าให้คนค่ะ
เชิญค่ะเมียท่านผู้ว่าเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะเมียท่านพญาแหลมค่ะ
เป็นลังก็ได้
มาม่า3 ลัง 4 ลังค่ะ
จ้า4 ลังก็ลงไปเลยค่ะ
นม3 ลัง เราก็ร่วมกับบริษัทคำคูณศรีสุข มันอย่างไร
ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ กระเป๋าท่านผู้ว่าอยู่ไส
ต้องถาม
อยู่กับเลขคะ
มีเลขา ถามเลขาเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับ FC ของช่องครูเอ
แล้วก็ปลากระป๋องทั้งหมด 20 กระป๋อง
20 แพ็ค
โอ้ยี่เกินด้วยประมาณ24 25 นะ น้ำ100แพ็ค ชุด100ชุด น้องสองใช่
เท่าไหร่นะ
เนี่ย
3 3 1 2
แล้วก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกจะไปซื้ออีก
1 3 2
ไปมอบให้กุดลังด้วยแล้วโกสุมด้วย
ต้องกลับไปเอาของอีก
ไปซื้อเพิ่มอีก ไม่รอบหน้าเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ไปซื้อเพิ่ม
ต้องซื้อเพิ่ม
ก็ ถ้าเกิดแฟนคลับคนไหนช่วย อยากสมทบทุนก็ทักไปหาบอสโจได้เลย
สายตรงเลย
ใส่ตรงเลยก็ได้เบอร์
ไม่ต้องมีการผ่าน
กาแฟก็ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ ใช่
คือ ช่วยได้หมดเลยค่ะอันนี้เราก็เอาปลาร้าน้ำเพลินมาเลยเนี่ย100 แพ็ค นี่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 
ว่าไง
เจ้าของ
ลำเพลินลำเพลิน
เจ้าของ
ลำเพลินเงินล้านอยู่ในรถจ้า
เอาที่พูดไหมไม่ใช่ซอเหรอ
ไม่ลำเพลินเงินล้านนู่นนู่นอยู่ในรถตู้นู่น
อ๋ออยู่ในรถ
นู่นนู่นนู่นตัวเล็กๆนู่น
คุณครับอยู่ในรถตู้ครับผม
แล้วก็ ไม่นะเมื่อกี้นางบอกว่าถ้าเรามาลงนี่ตอนแรกเราคุยกันคือ3ที่
ใช่
ตอนนี้นางเปลี่ยนใจแล้วเป็น4ที่กุดลังอีกแล้วก็ มหาสารคามอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อเพิ่ม แกบอกจะซื้อเพิ่ม
อยู่ที่บ้านเราคงซื้อมาม่ากับปลากระป๋องไปเพิ่ม
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าอย่างอื่นก็เดี๋ยวกุดลังก็น้ำดื่ม เน้นน้ำดื่มกับมาม่า
อือฮึแต่ของแห้งอะเนาะ
ปลาแห้งไงอาหารแห้งไหม
ปลาแห้ง
อะไรนะ
ปลาแห้งอาหาร
ปลาแห้งกินคงไม่กินเพราะท้องเสีย
ปลาแห้ง ไม่ให้เขาไปทอดเอง
ทอดยังไงวะเขาไม่มีที่ทอด
ฮะ
เป็นปลาต้มได้ไหมคะเงี้ย ปลาต้มได้ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถามนางก่อนวันนี้จะเป็นปลาหยกไหม
ฮะปลานะ
วันนี้มันจะเป็นปลาหยกไหม
ท่านคะเลขาท่านบอกจะเป็นปลาหยกไหมคืออะไรคะ
จะมาหยกอะไรทั้งหนูเขาตากแห้งแล้ว
เขาตากแห้งแล้วคงไม่
มีคนสั่งให้เราอ่ะไม่เห็นเอามาให้เลย
มันยังไม่แห้งค่ะ
ยังไม่แห้ง
อ้าวเหรอ
เคลียร์ที่บ้านก่อนอีกสามถุงแพ็คใหญ่ๆยังไม่หมดเลย
อ๋อ คือไม่อยากกินว่างั้นคือไม่อยากกิน
ใช่ ไม่ค่ะท่าน
คือนางไม่อยากกินนาง
จ้าว่าเด้อท่านผู้ว่าให้เมียท่านผู้ว่า
อ๋อโอเคค่ะผู้ว่า
ว่าให้คน
ผู้นั้นว่าผู้นี้คือแบบ
ตรงนี้เขียนว่าป้ายแม่อสม
โรงเรียนอสมผู้อำนวยการ เป็นผู้อำนวยการด้วย
ลำเพลินอ่ะ
อยู่บนรถกับน้ำหวาน
บนรถ หวานกินไส้แล้วมั้ง
ก๊อฟ
คุณนายน้อยไม่ยอมลงจากรถตู้เลยเนาะ
ไม่ ก๊อฟซอเรียก ไปทำไม
กี่นาทีละ
ไปขนน้ำแล้วค่อยมาเปลี่ยนกัน 8
นางแกล้ง
โอเคเราไปรวมกันตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็เราก็เดี๋ยวจะเรามอบแล้วเราก็จะไป แล้วพี่ช้างเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามอบแล้วก็เสร็จจากตรงนี้คือเราก็มีภารกิจต้องมอบที่อื่นต่อแต่ว่าภารกิจต่อไปคือต้องไปซื้อของเพิ่มครับ
ใช่ อ่าฮะ
นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะช้างเนาะ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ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 ทุกคน
ครับ เอ้า
แต่ว่าคือมีแต่ผู้ใหญ่ๆแท้ลูก
ทีมงานสาวน้อย